เพื่อนๆค่ะ เครื่องแกงเราเตรียมเสร็จแล้วค่ะ มีหอมแดง ตะไคร้ กระเทียม กระเทียมใส่เยอะหน่อย วันนี้ใส่พริกแห้งข้าวเบียร์ค่ะ และนี่หน่อไม้เราค่ะ และนี่ค่ะ ใบแมงลัก ใบตอง เราไม่มีเวลาตากแดด เราใช้นึ่งเอานะคะ ใบตองค่ะ และนี่ค่ะ เครื่องปรุงเราจะใส่แต่น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าเท่านั้น เราจะมาโขลกเครื่องแกงกันค่ะ เราจะโขลกพริกก่อนค่ะ เพื่อนๆค่ะ โขลกพริกให้ละเอียดก่อนค่ะ เป็นพริกแห้งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ ต่อด้วยหอมแดงค่ะเพื่อนๆ เราก็จะแค่หยาบๆนะคะ ไม่โขลกละเอียดมากค่ะ ต่อไปเราจะโขลกกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเตรียมวัตถุดิบห่อหมกหน่อไม้ค่ะ ใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวเรายังไม่ไปเอาหมูสามชั้นออกมา เดี๋ยวรอหมูสามชั้นแป๊บนึงนะคะ โรยใบแมงลักค่ะ เพื่อนๆค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกใบแมงลักให้เข้ากันค่ะ หกตลอดเลยค่ะ โรยใบแมงลักแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ ชิมดูก่อนนะคะว่าโอเคไหม เพราะว่าทุกอย่างได้แล้ว แตะๆตรงนิ้วค่ะ ประมาณนี้ แตะแค่น้ำเขาอะค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาห่อหมกกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะมาห่อหมกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เราเอาใบมะกรูดใส่ก่อน ร้อนมากเลยค่ะ เปิดพัดลมเป่าจนแบบสุดๆเลย เราจะมีน้ำของเขาคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ห่อไม่ค่อยสวยก็ไม่ต้องตกใจนะ เราจะใส่เตี๋ยวไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ใบตองเราก็ไม่มีเวลาตากแดดนะคะ ใช้ไอ้นี้เอาค่ะ ก็เรียกว่าใช้นึ่งเอาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้นี่เป็นเตี่ยวค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาเรียกเตี่ยวเนาะ นี่ค่ะห่อหมกเราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่ซึ้งแบบนี้ไปนึ่งกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เรานึ่งหมกหน่อไม้กันแบบนี้นะโดยซึ้งนะคะ ใบตองข้าวหอมหอมประมาณ 20 นาที 25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปค่ะเพื่อน ถ้าเป็นคนแก่แม่เฒ่าเราสมัยก่อน เขาจะบอกว่าใบตองหอมหอมยกขึ้นมาห่อหมกเบาๆจะสุก แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราแกะมาห่อเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะห่อหมกเราค่ะ เราห่อหมกหน่อไม้เสร็จแล้ว แล้วเราจะไปนึ่งกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปตั้งเตานึ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะมานึ่งในเตาแบบนี้ ให้กะระยะเวลาเอานะคะ ประมาณ 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง ให้มาดูค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะหมดใต้หม้อนะคะ เพราะว่าซึ้งเราเป็นซึ้งอันน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ห่อหมกหน่อไม้เราสุกแล้วค่ะ ดูหน้าตานะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆหอมมากๆเลยค่ะห่อหมกหน่อไม้เราค่ะ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ฝีมือตัวเอง เมนูอาหารอิสานนานๆได้ทานครั้งค่ะ